สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
พบกับคำตอบเหล่านี้ได้นะคะ ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันสุดารัตน์ศรีปานะค่ะ
กับผมสุรัตน์โพธิประสาทครับผม ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรามีการ เปลี่ยนพิธีกรหญิงของเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะครับคุณหญิงนะครับสุดารัตน์เข้ามาสู่รายการน้ำครึ่งแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับเนื่องจากว่าคุณลิชาติดภารกิจนะครับ เราเลยจำเป็นต้องมีการสลับหน้าที่กันนะครับ ซึ่งก็คุณหญิงก็ไม่ใช่คนอื่นไกลเลยครับ ก็เป็นคนที่เป็นพิธีกรในรายการกายใจ ซึ่งอยู่ในสถานีของกรุงเทพธุรกิจทีวีของเรานี่เองครับ นะครับ ก็อยากจะพูดอย่างนี้ครับหญิงครับในฐานะเป็นการรับน้องใหม่นะครับ
ยังไงคะอาจารย์ รู้สึกกังวลขึ้นมาถนัดใจ
รับน้อง
เอ๊ะรับน้องใหม่จะต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลย
ไม่รับน้องเราก็แค่จะเป็นการทบทวนนะให้กับคุณผู้ชมพูดถึงคอนเซ็ปต์ของรายการเรานะให้หญิงฟังด้วยก็คือว่ารายการน้ำครึ่งแก้วเนี่ยเรามุ่งเน้นในการเสริมสร้างทักษะชีวิตเชิงบวกนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับให้สามารถมองชีวิตได้ทั้งสองด้านนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยมีด้านที่แก้วที่มีน้ำและ
ค่ะ
แก้วที่ ไม่มีน้ำอยู่นะครับแต่เราสามารถเลือกได้ครับหญิงที่จะมองด้านไหนนะครับแล้วก็ทักษะชีวิตพวกนี้จำเป็นครับในการที่เราจะฟันฝ่าอุปสรรคของชีวิตนะครับความกังวลความทุกข์ความเครียดต่างๆเพื่อทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและมีความหมายอย่างที่รายการเราพูดอยู่เสมอครับครับผม
ค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ คอนเซปต์รายการดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะสามารถต่อยอดให้กับหลายๆท่านเนี่ยไปสร้างชีวิตของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับผม ครับ
นะคะอย่างปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์คะอาจารย์รู้จัก GDP อยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้จัก
GDP รู้จักใช่ใช่
ใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้มีคำคำใหม่ขึ้นมาค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
ก็คือ GNH ค่ะ
อ๋อครับผม GNH
อันนี้มาจาก Gross National Happiness ซึ่งอันนี้แหละค่ะเป็นคำใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่เราสองคนเคยได้ยินกันละ
อ๋อ อืม ใช่ครับ
ซึ่งเป็นความสุขมวลรวมประชาชาติ
อื
นี่แหละค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน
ม เป็นยังไงจ๊ะ
ความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะอันนี้เหมือนกับบางทีคนเราไปคำนึงถึงแต่เศรษฐกิจคำนึงถึงแต่ GDP แต่ความสุขในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีมากแค่ไหนตรงนี้เราต้องมาคำนึงถึงด้วย
ครับผม
ซึ่งเป็นพระราโชบายค่ะของกษัตริย์จิกเม่ค่ะซิงเยวังชุกนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์องค์กรของกษัตริย์องค์ปัจจุบันนี้นะคะ
อืม อ่า
กษัตริย์ท่านนี้ค่ะมีพระราโชบายว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขในประเทศภูฏาน
อ๋อโอเคนะครับ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขหลักๆเนี่ยที่เขายึดถือก็คือจะต้องมีถึง4เสาหลักด้วยกัน
ครับผม
4เสาหลักนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็จะมี1เลยไม่ทิ้งในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับผม
แต่จะคำนึงนะคะว่าเศรษฐกิจแบบไหนที่จะเข้ามาในประเทศเราต้องมีการคัดเลือกเกิดขึ้น
อืม ครับ
อย่างที่2ค่ะก็คือไม่ทิ้งในเรื่องของธรรมาภิบาลค่ะนะคะก็คือต้องเป็นควบคู่กันไปอย่างที่3คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
อืม นะฮะ อ๋อโอเค
ที่ 4 วัฒนธรรม 4 อย่างจะต้องเป็นควบคู่กันไปทั้ง
อ๋อ
4 อย่างเลยนะคะแล้วคุณจะมีความสุขแบบยั่งยืน
อ่า อ่า อ๋อโอเคนั่นเป็นวิธีคิดของภูฏานที่เขามองว่า
ใช่แล้ว
นั่นเป็นสูตรของเขาเขาเชื่อว่าสี่เสาหลักเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่ส่งผลแล้วในที่สุดในแบบภูฏานบริบทของเขาเนี่ยต้องสมดุลทั้งสี่ด้าน
ใช่ค่ะ ใช่
ถึงจะเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จครับ
ซึ่งหลังจากที่นะคะเป็นพระราโชบายออกมา
อืม
ทำให้ทั่วโลกค่ะตื่นตัวเกิดขึ้น
อืมจะตัวยังไงครับ
นักเศรษฐศาสตร์หลายๆท่านนะคะ
อืม
มองว่าเนอะทำไมเราไม่คำนึงถึงความสุข
อืม
เรามีเศรษฐกิจการเติบโตทุกอย่างดีหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีความเสื่อมโทรมเกิดขึ้น
ใช่ อืม
ความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่เงินมาตามนั้นใช่แต่ความสุขจริงๆของเรามันอยู่ที่ตรงไหนมันเลยทำให้ทุกวันนี้ทั่วโลกค่ะมาพูดถึงคำว่า
ครับผม อืม ใช่
GNH มากขึ้นค่ะ
ครับผมแล้วก็นั่นก็เป็นสิ่งที่ เตือนสตินะคนทั้งโลกให้เริ่มมองว่าจริงๆการเน้นเรื่องตัวเงินหรือตัวเลขทางเศรษฐกิจเดียวอาจจะไม่พอ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับแต่ว่าของบ้านเราตอนนี้ครับ หญิงครับว่าเขาก็เริ่มที่จะมีการคิดค้นปรอทวัดความสุขแบบไทยๆขึ้นมาเช่นเดียวกัน
มีด้วยเหรอคะ
มีด้วยครับแต่ว่าอันนี้จะเน้นไปในกลุ่มของคนทำงานเป็นหลัก
อ๋อ
นะครับ ที่ชื่อว่า happinometer ครับ
happinometer
ก็คือ Happy บวกกับ
ว้าว
Thermometer มารวมกันเป็น happinometer เป็นปรอทวัดความสุข ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
อืม
ซึ่งปรอทตัวนี้เนี่ยนะครับจะมุ่งเน้นไปในกลุ่มของคนทำงานเป็นหลัก และนี่คือน้ำในแก้วของเราในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง
อ๋อ
happinometer ด้วยกันครับ
ค่ะไปพบกับน้ำในแก้วของเราในช่วงเติมน้ำค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเยี่ยมถึงศาลายานะครับ เรามาที่สถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะครับเพื่อจะมาดูซิว่าดัชนีวัดความสุข ของบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะชีวิตคนทำงานนะครับเราวันนี้เรามีโอกาสได้มาคุยกับรองผู้อำนวยการสถาบันนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ศิรินันท์ กิตติสุขสถิตสวัสดีครับอาจารย์เปี๊ยกครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ ในมุมของนักวิชาการเนี่ยนะฮะ ความสุขมันคืออะไรฮะอาจารย์
พูดแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ
ได้ฮะ
ความสุขเนี่ยก็คือ สิ่งที่คนเรา รู้สึก
ครับ
หรือเราไปเจอถูกไหมคะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า
อืม
มันจะเป็นสิ่งที่เมื่อเจอแล้วหรือว่ารู้สึกแล้วเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นในเรื่อง ความสมใจ
อ่า
ดีใจ
อืมอืมอืม
ภูมิใจภาคภูมิใจ สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
อืม บ่อยครั้งด้วย
โดยรวมๆนะคะ เรารู้สึกว่าแหมเราดีใจจังเลยเราเดี๋ยวนี้มันมีจุงเบยเห็นไหม
จุงเบยดีใจจุงเบยฮะ
<laughs> ก็ดีใจจุงเบยหรือว่าเรารู้สึกว่า เราภาคภูมิใจเรารู้สึก
ครับ
เอ๊ะ คิดอะไรไว้เหมือนกับ ค่อนข้างจะไปอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็มีอะไรที่ เข้ามาสามารถจะบริหารจัดการมันได้อีกบ่อยๆครั้งมากกว่านะคะแม้ว่าจะมีความเศร้าบ้างความเครียดบ้างอะไรก็ตามแต่ว่า
อ่า ครับ อ๋อ ครับ
สิ่งที่เกิดตรงนั้นประสบการณ์ตรงนั้นมากกว่าตรงนี้แหละค่ะ
อืมโดยรวมแล้วจะเรียกว่าความสุข
มัน ค่ะมันคือความสุข
คือมันต้องเกิดบ่อยครั้งนะครับ
ค่ะบ่อยครั้ง
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะที่ว่ามันจะเป็นความสุขที่แท้จริงก็คือว่า
ครับ
ตัวเองต้องไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ต้องไม่เดือดร้อน อ่าโอเค
เขาคือมี จริยธรรมด้วย
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นหลักของอริสโตเติลเลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เรื่องความสุขนี่เขาคุยกันมาตั้งแต่สมัยอริสโตเติล
สมัยโซเตอร์ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็มาพัฒนาการมาเรื่อยๆ
ครับแล้วความสุขเนี่ยมันวัดกันได้เหรอครับอาจารย์
ถ้าเรานึกถึงตัวประหลอดดีไหมคะ
ครับผมประหลอดฮะ
ประหลอดนะคะ
ฮะ
ถ้ามันมีเครื่องมือแบบเอาประหลอดมาจุ่มปุ๊บแล้วมันจะขึ้นมาเราจะเห็นว่า
ครับ
จุ่มตอนนี้จุ่มตอนเช้าประหลอดขึ้นมาเท่าไหร่
อ้าว
ดีไหมคะแล้วถ้าเครื่องมือนี้สามารถจะวัดได้จุ่มได้ตลอดอย่างเงี้ย
ครับผม
สถาบันเรานะคะสร้างมาแล้ววัดเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าวัดได้ค่ะ
ครับผม อ๋อ
ถ้าตามหลักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่ามันจะวัดได้จากการประเมิน
การประเมินครับ
ถูกไหมคะ
อ่าฮะ
ประเมินความพึงพอใจ
ครับ
ประเมินว่า เราพึงพอใจแค่ไหนเรารู้สึก ว่าเราชอบใจอะไรอย่างไรนะคะประเมินออกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วก็มีค่าคะแนนเฉลี่ยมาใช่ไหมคะบอกว่า
ครับ อืม
ประเมินออกมาในระดับเท่านี้ มันก็ต้องมีการตั้งเกณฑ์ว่า อยู่ที่เห็นไหมคะหลักการว่า
ครับ อ่า
จะตั้งเกณฑ์อย่างไรว่า ประเมินออกมาได้เท่านี้วัดมาเท่านี้แล้วก็คือความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคก็
มันก็เป็นเรื่องไม่ยาก
มีค่ามีการวัดมีการวัดที่ชัดเจนในแต่ละด้านนะครับ
ใช่ใช่
พอดีผมไปเห็นแอปตัวหนึ่งครับอาจารย์โอ้โหทันสมัยมากเลยเดี๋ยวนี้นะครับชื่อว่า happinometer แล้วก็สืบทราบมาว่าสถาบันเนี่ยแหละครับเป็นคนคิดค้นและพัฒนาร่วมกับ n e c t e c h ขึ้นมานะครับซึ่งแอปตัวนี้ก็สามารถจะวัดความสุขในแต่ละวันได้นะครับอยากให้อาจารย์เล่านิดหนึ่งไอ้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยที่มาที่ไปมันมายังไงฮะเนี่ย
ค่ะ ก่อนจะถึงแอปพลิเคชัน เดี๋ยวขอเล่าถึงคำว่า
นะครับ
happinometer ก่อนนะคะ
ได้ครับอาจารย์
ก็จริงๆเป็นชื่อที่เราจะตั้งให้มันดูแบบสะดุดใจ
อืม
ของคนที่เจอปุ๊บแล้วมันคืออะไรใช่ไหมคะ
ครับ
happinometer เนี่ยจริงๆก็คือมาจาก happiness บวก meter
อ๋อโอเค
ใช่ไหมคะ ก็ happinometer เป็นเครื่องมือที่สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาลัยมหิดลร่วมกับ
ครับ
NECTEC นะคะ
ครับผม
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสสส
ครับผม
นะคะ สร้าง เราสร้างตัวนี้เนี่ย happinometer เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 9 มิติ นะคะ 9 มิติ เวลาสร้างเนี่ยก็จะ สร้างมาจากตัวทฤษฎีจากงานวิจัยตั้งหลายโครงการนะคะ ออกมาเป็น 9 มิติ เอาง่ายๆนะคะ มิติความสุข ร่างกายดีอย่างเงี้ยพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้ครับ
Happy body ร่างกายดีนะคะ
ครับ อ่า
Happy relax ผ่อนคลายดี
ครับ
Happy society สังคมดี Happy brain ใฝ่รู้ดี
อ่า ไปดูได้
ขออนุญาตโชว์นิดนึง
ได้ครับอาจารย์ครับ
นะคะค่ะ ค่ะก็ถ้าโหลดเข้าไปก็จะเจอ
อ๋อฮะ
แบบนะคะเจอแบบเนี่ย
ครับ อืม
คือแบบนี้เนี่ยมีถ้าเป็นแบบยาวนะคะแบบยาว 56 ตัวชี้วัดเนี่ยเราเน้นไปที่คนทำงานเลยค่ะ
อื ม
แต่ถ้าเป็นแบบสั้น 20 ตัวชี้วัดเนี่ย คนทั่วๆไปโหลด หรือว่าเข้าไปเนี่ยนะก็สามารถจะ
ครับ
วัดได้เลยก็ขอพูดยาวนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
สร้างมาแล้วเนี่ยดัชนีต่างๆที่เข้ามาวัดมิติแต่ละมิติทั้ง 9 มิติเนี่ย
ครับ
ก็จะค่อนข้างต้องใช้หลักวิชาการนะคะมีการทดสอบความ
ครับ
น่าเชื่อถือความเชื่อมั่นความเที่ยงตรงตามหลักวิชาการนะคะ
อืมอืม ครับ
ทีนี้ เราอยากให้เครื่องมือนี้ใช้ง่ายสะดวก
อ่าอาจารย์
นะคะใช้ง่ายสะดวกเลยสร้างออกมาเป็น3แบบเลยค่ะ
อ๋อฮะ
แบบนี้เราเรียกว่า paper base
โอ้อันนี้คือ แบบที่ใช้โดยทั่วไปของนักวิจัยแหละที่เราเห็นกันอ่า
ใช่ใช่คือ paper base เนี่ยจะได้ในแง่ที่ว่าเราสามารถควบคุมความน่าเชื่อถือได้
อ่า
แล้วเราก็จะมี online base
อื ม
online base เนี่ยก็คืออยู่ในเว็บไซต์
ครับ โอเคฮะ
www.happinometer.com ตัวที่เมื่อกี้
อืม
บอลถามนะคะก็คือตัวแอปเนี่ยมีการใช้ระบบผ่านทางมือถือ
ครับผม ครับ อ่าฮะ
สมาร์ทโฟนนะคะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนซึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
พอเข้าไปมีก็จะใช้ในระบบiOS กับ Android
iOS ได้ครับ
นะคะโหลดฟรีโหลดฟรี
อ๋อฮะ อืม
พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปทำเลย
อ๋อโอเค
สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นนวัตกรรมก็คือเราไปเอาโปรแกรม Excel เข้ามาช่วย
อ่าฮะ อ๋อ
สร้างเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป
อ๋อครับ
ที่จะบอกว่า เมื่อคุณ กรอกข้อมูลลงไปแล้ว
ฮะ
คำนวณออกมาให้เลยไง
อืม
ว่าอยู่ตรงไหน
อืมโอเค
นะคะ สมมติว่าบอลอยากรู้ว่าเอ๊ะวันนี้Happy Relax เป็นยังไงผ่อนคลายดีใช่ไหมเช้าขึ้นมาวัดเลย
อ่า ครับ อ๋อวัดได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยต่อวันก็คือวัดได้เรื่อยๆที่ต้องการ
ค่ะ วัดปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่า ทั้ง9มิติเนี่ยค่าเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็ไม่รวมเท่าไหร่อย่างเงี้ยคะเพราะนั้นโดยสรุปก็คือเรามีทั้ง
เป็นอย่างไรบ้างอ๋อครับ โอเค
ข้อเด่นนะคะก็คือมีทางเลือกให้เลือกใช้ 3ทาง
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเข้ากับสอดคล้องกับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคน
ไลฟ์สไตล์ คนในปัจจุบันนี้
รุ่นใหม่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่คุณใช้ได้หมด
ก็สามารถใช้ได้หมด
ค่ะ
ผมกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ก็คือว่า9ด้านที่อาจารย์ว่าเนี่ยเราไปเอามาจากไหนครับเรารู้เลยว่าต้องวัด9ด้านนี้
ค่ะ ก็จากตัวทฤษฎี นะคะ ทฤษฎีต้องหลากหลายเลยนะคะ
หลายทฤษฎีนะฮะ
ค่ะแล้วเรายังต้องไปก่อนที่เราทำตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องไปดูว่ายกตัวอย่างเช่น องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็มีแบบวัดของเขา
ครับ ครับ
นะคะ แบบวัดคุณภาพชีวิตความสุขใช้กันแพร่หลายนะคะ
โอเค
แล้วก็ยังมีกรมสุขภาพจิต 15 ข้อวัดสุขภาพจิต
อ๋อฮะ
เห็นไหมคะ
อ๋อฮะ
แล้วก็ยังมีของเนื่องจากเราเน้นคนทำงาน
ครับผม
The Gallup
อ๋อ Gallup Organization
ใช่
ฮะ
12 ข้อ
โอเคฮะ
เราสร้างของเราเองด้วย แล้วเอาของเขามาดูด้วย
โอเค
เพราะอะไร เพราะว่าตามทฤษฎีอะไรแล้วก็ตามเนี่ย มันยังต้องขึ้นอยู่กับบริบทของคนไทย
ของประเทศนั้นๆ
ของสังคมไทย
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
งั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าการวัดความสุขหรือดัชนีของความสุขในแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกัน ถูกไหมฮะ
จริงๆค่ะ อันนี้ตามทฤษฎีเลยเนี่ย
อ่า อืม
มันขึ้นคำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยตามหลักวิชาการนะมันบอกว่า
อืม
มันยังไม่มีคำชัดเจน
อืม
คำนิยามที่ชัดเจนเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่า มัน ปรับไปตามสถานที่เวลาบริบท
อืมอ่า
ถูกไหมคะ
ฮะฮะ
แล้วพอเราเอาคุณภาพชีวิตกับความสุขเนี่ยมาใช้ร่วมกันเพราะว่ามัน
ครับ
แน่นอนเรามองแล้วเนี่ย
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยมันก็คือความสิ่งที่สะท้อนออกมาจากคุณภาพชีวิต
ถ้าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมันก็น่าจะมีความสุข
อันนั้นตาม
งั้นดูว่าคุณภาพชีวิตมันน่าจะเป็นตัววัดได้ ง่ายกว่าแล้วถ้ามันดีความสุขมันก็
ค่ะ
จะตามมาด้วย
ค่ะ อันนั้นเป็นหลักทฤษฎีเลย
อ๋อโอเคเพราะว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์ว่าสมมติผมบอกว่าความสุขของผมกับความสุขของอาจารย์เนี่ยผมบอกผมสุข60อาจารย์บอกสุข50แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า50ของอาจารย์จริงๆอาจจะมากกว่า60ของผมก็ได้
โอ้โห ตรงนี้
อ่า
เป็นแก่นของเครื่องมือนี้เลย
ครับ
เพราะอะไรคะ
ครับผม
มันมี9มิติเห็นไหม
อ่าฮะ
ใช่ไหมสมมติว่า ของคนเนี้ย
ครับ
เขาอยากจะมีมิติ ส่วนนี้ดี
อืม
ความคาดหวังของเขาใช่ไหม
ครับ
เขาวัดออกมาแล้ว มิติ3 5 7ของเขาเนี่ยเขาพอใจอ่ะ
ครับ อืม
แต่ในขณะอีกคนนึง
ฮะ
อยากจะมีมิติ2 1 8 ดีถูกไหมแต่ในภาพรวมเนี่ยค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยเหมือนกับว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้
อ๋อฮะ ครับ
แต่พอเราดูข้างในเนี่ยเขาบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกสิ่งมิติที่เราอยากได้อะเราพอใจ
เขาโอเคแล้ว
เห็นไหมคะ
อ๋อ เขายอมรับได้อย่างเช่นเขาบอกว่า happy work สมมติว่าช่วงชีวิตการทำงานเขาไม่ต้องสุขมากก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาอยู่ครอบชีวิตส่วนตัวหรือด้านอื่นๆเขาโอเคเขาก็ถือว่าเขา
ค่ะ
ตัวเองเป็นตัวตัดสินใจมากกว่าอ๋อ
ใช่ใช่คือความสุขคือของเราไงคะ
เราไม่สามารถตัดสินกันได้ด้วยแค่ผลลัพธ์ไอ้ bottom line อย่างเดียวนะอาจารย์
ค่ะ คือจุดเด่นของ happinometer เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราไปดูได้ในมิติต่างๆเพื่อที่จะ
ครับ ได้ครับ
เอาไปปรับ ถูกไหม
อืม
ให้เราพอใจไง
แล้วพอเราทำงานวิจัยมาสักพักหนึ่งแล้วครับอาจารย์ตอนนี้ในเชิงของความสุขของคนทำงานมาถึงจุดนี้เนี่ยทางสถาบันพบอะไรบ้างครับ
happinometer เนี่ยเน้นไปที่คนทำงาน
ครับ
แล้วก็วัดปีละ2รอบ
อืม
รอบแรกเนี่ย ความสุขรวมของคนทำงานเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ที่ 61.0 พอเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยเราก็พบว่า มิติความเครียด
อืม
Happy Relax ซึ่งมันมีตัวชี้วัดตัวหนึ่งคือเรื่องความเครียดเรื่อง
ครับ
การ ความคาดหวังหรืออะไรเงี้ย
อืม
มิติความเครียดต่ำสุด
ครับ
นะคะ มิติสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นมิติในเรื่องสังคม
โอเค
นะคะเรื่องจิตวิญญาณ ดี นะคะ
อ๋อ
พอเราวัดรอบที่2เราก็เจออีกว่า มิติ ผ่อนคลายดีอ่ะก็ยังต่ำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อฮะ อื ม
ก็คิดว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าจะพูดว่าปี55ที่ผ่านมา คนทำงาน
เครียดมาก
ของเราเนี่ย
อืม
มีความเครียด
อืม
ค่าคะแนนของความเครียดเนี่ยต่ำสุดเมื่อเทียบกับอีก8ตัว
อืม
ผู้หญิงมีความสุขค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่า
อ๋อ
คนทำงานเพศชายเกือบทุกมิติยกเว้นอยู่มิติเดียว
อ๋อโอเค อ๋อเหรอฮะ มิติไหนฮะอาจารย์
Happy Brain
อ๋อพี่เบรนอ๋อเหรอฮะ
ใฝ่รู้ดีซึ่งจริงๆมิตินี้เนี่ยมันแสดงถึงความที่อยากจะเป็นคนชอบค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ
อ๋อ ครับ โอเค
หรือก็มีความคิดความก้าวหน้าทางสายอาชีพอะไรเงี้ยความก้าวแบบ
อืมอืม
career path
โอเคเข้าใจฮะ
พอเรามาแยกตามกลุ่มอายุ เดี๋ยวนี้มันมี Gen X Gen Y เห็นไหมคะ
ใช่ใช่
Gen X เนี่ยเป็นคนที่มีความ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนง่ายๆทำอะไรง่ายๆ
อ่า อ่า
ขยัน
ครับ
แบบว่ามีความ อะไรอ่ะ รับคำติชมได้
ครับครับ
ชอบพัฒนาตนเองแต่พอมาถึงอายุกลุ่มอายุที่เป็นตอนปลายอ่ะ
ครับครับ ครับ
คนทำงานยิ่งทำงานไปเรื่อยๆเป็นผู้สูงอายุเนี่ยทุกอย่าง
อ่าฮะ
มันจะลดลงหมดเลยนะการมีส่วนเรื่องก็ตามแต่สิ่งที่ดีอย่างเดียวคือประสบการณ์
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อเรามองในแง่ที่จะเอาของเขามาใช้อ่ะ
อืม ครับ
แสดงว่าคนทำงานผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งที่เขาอยากถ่ายทอดอยากอะไร
อืม เยอะกว่า
มันไม่เชิงเยอะกว่าแต่อาจจะต้องไปดูแล้วว่ายังไงฝากประเด็นไป
อ่า อืม อ๋อ ฮะ อ๋อครับ
ทีนี้มาพูดถึง Gen Y
อ่าฮะ
Gen Y ก็คือน่าจะ18ถึง32แล้วกัน Gen Y นะคะ
ครับ ฮะ
Gen Y นี่ก็คือคนรุ่นใหม่เลย
ใช่ครับ
วิถีชีวิตเขาอยู่กับพวกแอป แชทไลน์ถูกไหมคะ
ครับ
เป็นคน เชื่อมั่นในตัวเองสูง
อ่า
มีลักษณะเฉพาะตัวโดดเด่นเดี๋ยวนี้สวยหมดหล่อหมด
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
เห็นไหมคะ พอมาพูดถึงคนทำงาน
อ่า
ชอบเงินเดือนเยอะๆถ้าเป็น
อ๋อฮะ
Gen X หรือว่าเป็น Baby Boomer เนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ไต่เต้าขึ้นมา
ครับ อืมอืมอืม
แต่ Gen Y นี่แบบอยากได้เงินเดือนเยอะเอาเร็วแต่เก่ง
เอาเร็วอ่า อ่า อยากประสบความสำเร็จเร็วมีความมั่นใจตัวเองเห็นความสำเร็จของคนที่มาอย่างรวดเร็วเยอะก็อยากจะเป็นแบบนั้นทันที
แต่เขาเก่ง
โอเคฮะ
เก่งถูกไหมคะ
อ่า
แต่กลุ่มนี้น่าสนใจตรงที่พอมาถึงช่วง30กว่า 35ถึง40กว่าเนี่ย
ครับ
ของ คะแนนเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ยพุ่งสูงเลยอะ
อืม
เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความก้าวหน้าเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าเทียบกับกลุ่มอายุของหญิงกับชายตรงเนี้ย
อืม อืมอืม
มันก็น่าคิดอยู่นะคะ
อืม
เนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าคือประโยชน์ของการสำรวจเนี่ย องค์กรเนี่ยสามารถเอาไปย่อยดูได้เลยนะว่าเอ๊ะอยากจะพัฒนานอกเหนือจากพัฒนาความสุขเขาแล้วเนี่ยถ้าต้องการจะพัฒนา
ใช่ครับผม
ศักยภาพหรืออะไรเนี่ยมันก็ดูได้จากตรงนี้ด้วย
อ๋อโอเคมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าในฐานะผู้ประกอบการเขาก็เห็นตรงนี้เขาเห็นว่าพนักงานของเขาในแต่ละวัยแต่ละช่วงมันมีช่องอะไรบ้างที่จะสามารถจะไปทำให้มันดีขึ้นหนึ่งในเชิงของความสุขสองเขาอาจจะพอเขามี
ใช่
happy brain เขาก็ทำงานได้ดีขึ้นพอเขาทำงานดีขึ้นคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมซึ่งจะเห็นว่า
ค่ะ
happinometer หรือว่าปรอทวัดความสุขของคนทำงานนะฮะที่ออกแบบโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมของมหิดลนั่นนะฮะก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถเช็คสุขภาพความสุขของตัวเราเองได้ไม่ใช่ครั้งเดียวนะฮะเช็คได้หลายครั้งต่อวันเลยนะครับเลขมุมหนึ่งที่อาจารย์ว่าครับว่าในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้นะครับแล้วก็เอาไปพัฒนาทีมพัฒนาบุคคลในองค์กรของเราได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ผมก็เชื่อว่าในอนาคตเองเนี่ยทางสถาบันก็คงมีโอกาสได้ทำอะไรให้ซับซ้อนขึ้นแล้วก็เข้าไปสู่กลุ่มคนที่มากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ต้องรายการน้ำพึ่งแก้วต้องขอขอบคุณอาจารย์เปียกมากเลยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการน้ำครึ่งแก้วแล้วนะคะ เมื่อกี้มีปรอทวัดความสุขก็คือ happinometer
ใช่ใช่
ซึ่งสามารถดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเองได้ด้วย ของอาจารย์บอลมีหรือยังคะ
ได้ครับ พอทราบว่ามีปุ๊บนี่รีบไปดาวน์โหลดมันทันทีเลยหญิงต้องรีบไปดาวน์โหลดมันเลยนะตัวเนี้ย
ต้องรีบดาวน์โหลดแล้วล่ะค่ะ เพราะเราจะได้รู้ว่าตัวเราเองมีความสุขประจำวันมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่เหมือนเราไม่สบายใช่ไหมครับต้องมีปรอทวัดไข้คอยวัดตลอดว่าตอนนี้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงหรือยังถูกไหมครับตอนนี้เรามีปรอทวัดความสุขในแต่ละวัน
และสามารถวัดได้ง่าย
อ่า
ๆด้วยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะต้องรีบ
ใช่
ดาวน์โหลดแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อความสุขที่ยั่งยืนของเรา
ใช่ ใช่ครับอันนี้สำคัญ